จูนเคลื่อนไหวหลังหนุ่มกะลาแจ้งความถูกยักยอกเงิน พร้อมลุยทุกเรื่อง จูนเคลื่อนไหวแล้วพร้อมลุยทุกเรื่องหลังหนุ่มกะลาโพสต์เตรียมฟ้องคนใกล้ชิดฐานยักยอกทรัพย์ชาวเน็ตจับตาใกล้ชิดสงครามสมรสของจริงหลังจากที่หนุ่มกะลาพร้อมทนายเดชาได้เคลื่อนไหวจ่อฟ้องบุคคลใกล้ชิดยักยอกเงินบริษัทถึง 66 ล้านบาทไม่นานจูนเพ็ญชุลีภรรยาก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นพลังบวกพร้อมกับลงรูปคู่กับลูกสาวสุดน่ารัก โดยได้มีแคปชั่นว่าพร้อมมากทุกเรื่องค่ะลุยงานตุ๊กตาโชว์เพื่อนต้องมาส่วนทางฝั่งของทนายพัฒน์ทนายของคุณจูนก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าสงสารเมียหลวงที่ถูกนอกใจที่ถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินพร้อมกับแฮชแท็กว่าสังคมจะอยู่อย่างไร และตามมาด้วยโพสต์ที่กล่าวถึงประเด็นฟ้องหย่าโดยได้ระบุว่าผมถามเมียหลวงท่านนั้นมาตลอดว่าอยากจะฟ้องหย่าไหมไหวไหมเธอไม่เคยตอบและพยายามเบี่ยงประเด็นเสมอลึกๆคงเพื่อรักษาคำว่าครอบครัวแต่วันนี้เธอบอกว่าพี่หมดความอดทนแล้วมันเกินไปกระแสดราม่าคู่รักเตียงหักเริ่มร้อนระอุอีกครั้งหลังจากที่เงียบหายไปตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมากระทั่งทนายเดชาได้เคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กชี้แจงว่าตนเองกับหนุ่มกะลากำลังเดินทางไปที่ศาลแขวงสมุทรปราการพร้อมนำเอกสารหลักฐานเตรียมฟ้องบุคคลใกล้ชิด2รายฐานยักยอกเงินบริษัทเข้าบัญชีของตนเองเป็นจำนวนเงิน66ล้านบาทพบการทุจริตรวม452ครั้งทนายเดชาอ้างตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 91 มาตรา 352 และมาตรา 353 ยืนยันว่าคดีดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องเมียหลวงหรือว่าเรื่องชู้สาวแต่อย่างใด